สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิป Battle Ranger นะครับวันนี้เป็นศึกตัวทำ damage ธาตุไม้นะครับแต่ Ranger คนละสายนะคู่นี้ถือว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับแถม background เป็นลีกตำนานด้วยนะเพราะว่า ID หลักอยู่ที่ลีกตำนานแล้วนะครับเกมฝั่ง ID หลักก็จะเป็น background ลีกตำนานสวยๆกันนิดนึงนะครับวันนี้ผมนำยัตเตอร์แมน1นะครับหรือว่ากันจังนั่นเองนะจากโคโรโบยัตเตอร์แมนครับเป็น Ranger สายว่องไวธาตุไม้นะครับคู่แข่งของเขาเป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับถือว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในยุคนี้อยู่เหมือนกันนะสำหรับตัว damage ธาตุไม้สายไหวพริบนะครับมันคือไทกะนั่นเองนะจากโคโรโบอุลตร้าแมนนะครับวันนี้ผม battle กันคนละร่างนะครับไทกะใช้ Hyper Master นะครับแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่า ใส่เกียร์ลด cooldown Ranger นะครับ cooldown Ranger ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ 4.4 วินะครับก็น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่ากันจังจะเป็น 4.5 วินะครับต่างกัน 0.1 วิน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับคลิป Battle นะครับดูความบันเทิงนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับทุกคลิปนี้จะต้องมีคำแนะนำเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องมีอีกเช่นเดียวกันนะคำแนะนำหลายอย่างเนี่ยจริงๆผมเคยทดสอบมาหมดแล้วนะครับเช่นไม่ใส่เกียร์นะครับอันนี้หนักสุดอยู่เหมือนกันนะ Ranger ตีธรรมดาอาจจะตายได้ยิง damage skill นี่หายยกฝูงเลยครับขีปนาวุธนะครับยิงปุ๊บก็ตายปั๊บนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะ battle กันไม่สนุกนะครับไม่มีแบบพลิกล็อกกันนะครับ ใส่เกียร์ฟรีนะครับอย่างคลิปนี้ก็ถือว่าใส่เกียร์ฟรีทั้งคู่นะหลายๆคลิปก็จะมีการใส่เกียร์ฟรีมา battle กันนะครับ ตัวรับขีปนาวุธอันนี้ก็แนะนำกันเยอะนะเคยทำไปแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกเวล140ที่แบบว่าโดนยิงขีปนาวุธเนี่ยแล้วแบบตายกันทันทีเลยยืนกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องนำมาใช้อยู่เหมือนกันนะแต่หลังๆจะเป็นตัว max แล้วนะครับขีปนาวุธมันก็พอจะรับ damage ได้บ้างนะแต่บางทีก็ตายกันอยู่เหมือนกันนะแต่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรมากสาเหตุเพราะว่า ผมถ้าเกิดนำตัวรับขีปนาวุธย่อยๆมาใช้เนี่ยบางทีมันมีการเสีย cooldown skill ไปนะครับ บางจังหวะเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งตัวหลักยังไม่ปล่อยมาปล่อยตัวรับขีปนาวุธออกมามันยิงใส่นะครับทำให้เสีย cooldown skill นะอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับบางคู่เนี่ยมันยิง damage กันไม่ถึงถ้ามีตัวขวางระยะนะครับมันก็จะยิงกันไม่ถึงนะอย่างคู่นี้ก็มีเหมือนกันนะครับไทกะ skill 2นะครับกว้าง330จุดนะครับแต่ว่า กันจางยืน390นะครับแต่ว่าคลิปนี้จะไม่มีตัวขวางนะครับขีปนาวุธนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโอเคมาดูกันที่เกียร์และ status กันดีกว่านะครับผมใช้เป็นคันธนูนะครับพลังโจมตีกาย 38% นะครับช่องกลางรองเท้าเรียวนาถือเป็นเกียร์ฟรีนะไม่มี option นะครับแล้วก็กระเป๋าออก skill นะครับมาดูกันที่ status นะครับตัวนี้พลังโจมตีกายเดิมนะครับ max ครับ 1.33 ล้านสูงมากนะครับพลังชีวิตนะครับ max ครับ 6.4 ล้านค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะ ยืนจุด390ครับไกลมากเคลื่อนที่110ก็ไวด้วยนะครับความเร็วในการโจมตีก็สูงนะ ท่านั้นเนี่ยไทกะมีเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ cooldown Ranger 4.5 วินะครับ skill 1ครับ damage 37 เท่าครับลดพื้นที่การใช้ skill ของศัตรูนะครับไทกะก็มี skill นี้นะแล้วก็มีการลดต้าน skill ของศัตรูด้วยครับส่วนไทกะนี่มีในความสามารถ hyper น่าจะใกล้เคียงกันอยู่เหมือนกันนะ skill นี้กว้าง350 จุดนะครับ cooldown skill 12 วินะครับซึ่งไม่ใช่ skill หลักที่ออกด้วย skill หลักที่ออกเป็น skill นี้นะ buff หน้าป้อมนะครับมีการ buff หลบ skill ต้าน skill นะครับไม่มี buff หลบหลีกนะตัวนี้หลายคนอาจจะมาไม่ทันนะครับในรีวิวสมัยแรกๆเลยตัวนี้มี buff สะท้อน damage นะครับยังมีอยู่นะซึ่งเป็น skill จริงนะครับแต่ว่าในเกมยังไม่ได้แก้นะครับตรงนี้อาจจะสร้างปัญหาให้ไทกะอยู่เหมือนกันไทกะยิงเข้ามาเขาอาจจะตายเองได้เลยนะครับเพราะว่าสะท้อน damage 1 ต่อ 1นี่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าปล่อยมาหลายๆตัวอาจจะไม่มีปัญหามั้ง skill นี้กว้าง250 จุดนะครับ cooldown skill ปกติเลยนะครับ12 วิเพราะว่าใช้เป็น ultra นะครับ คู่นี้ผมว่าสูสีนะมันมีจุดที่คิดว่าน่าจะชนะกันได้นะครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้นะคือผมอาจจะเอียงไปทางไทกะนิดนึงเพราะว่าไทกะค่าแฝงเขาค่อนข้างจะสูงนะครับ พลังเวทโจมตี1.1 ล้านไม่ต่างกันมากนะครับพลังชีวิต4 ล้าน 5ก็ได้อยู่นะครับยืนจุด290เคลื่อนที่90ก็ไม่ได้ช้ามากครับความเร็วในการโจมตีต่างกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้มีจากค่าเกียร์ธนูด้วยนะครับ cooldown Ranger 4.4 วินะครับแต่ไทกะเขาติด cri นะเวลานำมา battle นะครับเดี๋ยวเห็นเลยครับไม่ได้ใส่เกียร์ติด cri นะ Ranger ไม่สามารถติด cri ได้แต่เกมโกงให้นะครับตัวนี้มีค่าแฝงโกงเยอะอยู่เหมือนกัน skill 1 damage 30 เท่าครับลดความแม่นยำ skill แล้วก็ลดพื้นที่การใช้ skill นะครับ skill นี้กว้าง550 จุดเลยนะครับ cooldown skill 10 วินะครับ ตัว skill 2ครับ damage 35 เท่าเพราะว่าใช้เป็น hyper นะครับทะลุอมตะนะครับกว้าง330 จุดไม่โดนยัตเตอร์แมน1นะครับแต่ว่าพอไม่มีตัว ขวางระยะนะครับก็ยิงโดนแน่นอนนะครับความสามารถนะครับก็ ทำให้การต้าน skill ของธาตุไม้อาจจะไม่มีผลแต่ว่ามันจะไม่ได้ติดตลอดเวลานะอาเกียร์ครับนี่เลย318 เปอร์เท่ากันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ผมว่าสูสีมากๆคู่นี้น่าจะสูสีแน่ๆนะขึ้นอยู่กับ bot อยู่เหมือนกันว่า bot ใครจะโหดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับ background ก็จะเป็น ลีกตำนานนะครับในฝั่ง ID หลักนะ ยิง damage ไป2ทียิงคืนต่างฝ่ายต่างพลาดอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคมาดูกันครับว่าผลสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับ ไทกะวิ่งดาหน้าเข้ามายิงอย่างเดียวโอ้โหแล้วก็ตายอยู่เหมือนกันนะ ตายกันอยู่เหมือนกันครับยิง damage เหมือนจะไม่เข้ากันสักเท่าไหร่แต่ดูนะครับว่าไทกะยิง cri ไทกะยิง cri นะครับดูนะครับนี่ยิง cri ครับยังโกงเลยทีเดียวโอ้โห เอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้ว่าบอทวันนี้ค่อนข้างจะ โหดนะครับ น้องๆเล่นกันบางคนไม่รู้นะบางคนเล่นมานานแล้วยังไม่รู้เลยนะครับว่าบอทเนี่ยมันมี3ระดับง่ายๆเลยนะครับบอทกากนะครับกากคือ ชนะง่ายๆเลยนะครับบอทกลางอันนี้ก็ต้องพึ่ง Ranger พึ่งเกียร์นะครับตัวไหนเจ๋งกว่ากันเนี่ยก็จะชัดกว่านะครับ บอทโหดนะครับบอทโหดบางทีมันก็โหดจริงๆนะผมกด auto ระดับ2เลยครับ ยัตเตอร์แมน1นะครับรวมตัวกันได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าไทกะยิงเข้าไปเขาตายนะครับ ไทกะยิงเข้าไปนี่โดนสะท้อน damage คืนกลับมานะ มาดูกันครับว่าสุดท้ายโอ้โหแต่ดูครับพอผลสุดท้ายนะครับนี่คือขนาดยืนรวมตัวกันได้เยอะนะด้วยความที่ว่าเขาออก skill 2เยอะมากไปนะครับแต่ skill 2ก็สะท้อน damage นะไทกะยิงเข้าไปก็ตายไปทีละตัวนะครับแต่เห็นได้เลยครับว่า damage จากไทกะ2 skill นะครับ ค่อนข้างจะได้เปรียบนะ มาดูกันครับว่าสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับนี่คือดันคืนได้เลยนะ โอ้แต่ว่าโดนยิงขีปนาวุธตายไปเยอะอยู่เหมือนกัน เฮ้ยแต่เขายืนได้นานนะครับ เฮ้ยผมมองว่า ไทกะดูเหลื่อมๆกว่าอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูกันครับว่าผลสุดท้ายท้ายสุดนะครับนี่คือขนาดโดนยิงขีปนาวุธตายเกลี้ยงนะ แต่สุดท้ายก็วิ่งไปกดเขาได้อยู่เหมือนกันนะครับ ฟ้าผ่าลงไทกะเยอะอยู่เหมือนกันสุดท้ายใครจะชนะนะครับเป็นไทกะนะครับ ป้อมอาจจะแตกช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นสายไหวพริบนะครับแต่ถือเป็นสายไหวพริบที่เขามี ค่าตีกายนะครับเป็นสายไหวพริบที่มีค่าตีกายสูงใช้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเกียร์พลังโจมตีรวมนะครับอันนี้ก็จะ โหดเลยครับ โอ้โหผลสุดท้ายครับเป็นไทกะนะ คือมันแฝงสูงอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เรียบร้อยครับเฮ้ยผมกด อมตะกันไปหรือยัง เฮ้ยอันนี้ขออภัยนะผมไม่ทันสังเกตนะครับหรืออาจจะยังไม่ได้ใช้ทั้งคู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยโอ้โหไทกะว่ะไทกะมาคือตัวนี้เคยบอกไปแล้วนะครับว่า ปั้น max ไปเถอะตัวแรกก็ปั้นไปเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่ๆนะเพราะว่าพ้นเดือนของมันมาแล้วเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างจะ โกงเป็นพิเศษผมใช้คำนี้เลยนะครับ คริก็คริได้นะครับค่าตีกายก็สูงนะครับมีเกียร์ดีนี่คือบอกเลยว่าค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับผมกด auto ระดับ2นะครับ ซัดกันไปเลยนะครับว่า ใครจะเป็นฝ่ายชนะดูนะครับว่าโดนลงน้ำแข็งเนี่ยกลายเป็น <laughs> ยัตเตอร์แมน1ตายเฉยเลยนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับวันนี้บอทอาจจะค่อนข้างโหดนะครับพอดูนะครับว่า วิ่งดาหน้าเข้ามาเลยครับ โอ้โหนี่ รอบนี้ กดกีบราวุธกด อมตะแล้วนะครับโอ้โหโดนสะกดคาป้อมนะครับ พัดไปพัดกลับ โอเคเอามาจัดไปครับ ใช้ item กันครบเรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้ไม่มีปัญหานะ นี่ดูนะครับไทกะนะครับ ยิงไปตัวเองตายนะครับเพราะว่าโดนสะท้อน damage นะลองสังเกตกันดีๆนะครับแต่มันจะเป็นอัตรา1ต่อ1นะตัวไหนที่ยิงไปแล้วติดเนี่ยตัวนั้นอาจจะตายแต่ตัวอื่นไม่เป็นอะไรนะมันไม่ได้แบบสะท้อนหมู่นะครับโอ้โหแต่ดูนะ ด้วยความที่ว่าออก skill รัวมากครับ ทั้งยิงพื้นครับทั้งบินขึ้นไปยิง โดนขีปนาวุธตาย ก็มีผลนะก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็มีผลอยู่เหมือนกันเพราะว่า Ranger เนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนะครับขีปนาวุธก็ถือว่าเป็นอาวุธหลักอยู่เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายนะครับเป็นไทกะ ยำเละเลยครับก็ไม่ถึงกับเละนะก็ถือว่ามีความสูสีกันอยู่นะครับแต่ว่าไทกะ damage มันแรงอ่ะ มันแรงไม่พอมันเข้าด้วยนะครับมันเข้าเยอะนะจริงๆสายเดียวกันเนี่ย ไม่ค่อยจะแบบเข้ากันง่ายขนาดนี้นะครับอันนี้ถือว่า โอ้โหส่งผลอยู่เหมือนกันนะทางที่คิดว่าเอ้ยยัตเตอร์แมน1เนี่ย ตีเร็วกว่านะครับทางคลิอาจจะทำอะไรไทกะได้แต่ไทกะก็ยิงคลิคืนได้อยู่เหมือนกันนะ รอบแรกผ่านไปไม่แน่ครับอาจจะเป็น bot ก็ได้นะครับที่ค่อนข้างจะโหดอันนี้จบแล้วนะครับ ถ้าเป็น ว่องไวนี่ป้อมแตกไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวสลับฝั่งกันดูบ้างนะครับว่ากันจังเจ้าคืนได้ไหม bot โหดหรือเปล่าวันนี้นะครับโอ้โหแต่เรียกได้ว่าไทกะนะครับโดนขี่เป็นอาวุธโดนแล้วโดนอีกตายแล้วตายอีกเนี่ยปล่อยออกมาตัว2ตัวยิงคืนได้หมดเลยนะครับ โอเคสลับฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่ากันจังเจ้าคืนได้บ้างไหม โอ้โหไม่น่าจะขนาดนี้นะคือไทกะมันดูโกงเกินไปนิดนึงนะครับ โอเคมาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงไม่แน่บอทอาจจะโหดก็ได้นะ ถ้าเกิดบอทโหดนะครับผมว่าเดี๋ยวกันจังอาจจะมีการ ดาหน้าเข้ามายิงกันเหมือนเดิมได้นะครับ มาดูกันครับ โอเค อันนี้ยิงตายครับยิงตายครับยิงตายยิงตายยิงตายยิงคลิกก็ตายโอ้โห บอทแน่ๆครับวันนี้ชัดมากนะครับ แบบนี้เนี่ยผมว่าการจางคงเอาคืนได้แล้วล่ะเพราะว่าจริงๆคู่นี้ถ้า battle กัน1ต่อ1เนี่ยผมว่าก็มีความสูสีกันนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยด้วยสายของ Ranger มันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันประมาณนี้อันนี้เป็น pattern พื้นฐานนะซึ่งไม่เสมอไปนะครับบางคู่มันสู้กันได้ครับพลังมักจะเสียเปรียบไหวพริบครับไหวพริบมักจะเสียเปรียบว่องไวว่องไวก็จะไปเสียเปรียบพลังนะครับ อันนี้เป็น pattern พื้นฐานนะถ้า Ranger พอๆกันเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณนี้แตกครับ แตกเลย bot ครับวันนี้ bot นะ ซึ่ง Ranger เนี่ยก็ถือว่ามีความสูสีเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ผมว่าน่าจะเข้าอีรอบเดิมแล้วล่ะ bot ค่อนข้างจะโหดนะครับเพราะว่าตามที่ผมคิดแหละว่าจริงๆเนี่ย ค่าตีไวนะครับของกันจังมันสูงนะมันน่าจะยิงแล้วแบบว่า ไทกะมีตายได้บ้างล่ะ เพราะว่าคู่นี้เอาจริงๆนะครับถ้า battle 1ต่อ1เนี่ยถือว่ามีจุดที่น่าจะสู้กันได้สนุกนะครับ แต่ก็สนุกกันจริงๆนะ โอ้โหโดน cri ก็ตายครับยิงไปติดสะท้อน damage ก็สะท้อนครับแต่พอเป็น bot เราสังเกตได้เลยนะครับว่า bot นี่ค่อนข้างจะออก damage skill เยอะเป็นพิเศษนะพอเกมเล่นเองปุ๊บโอ้โหพี่ไม่ออกเลยครับโอ้โหดูครับนี่ skill 2ออกเยอะนะครับ มาสู้กันครับจะไหวไหมคู่นี้นะครับ สูสีกันเหลือเกินครับ สงสัยจะกว่า 2-0 ในเกมตั้งรับเหมือนกันทั้งคู่นะ โอ้โหสู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าไทกะก็แอบมีความเปราะบางอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีเกียร์ที่ดีนะครับคือ Ranger ยืน290เนี่ยมันก็ถือว่ายืนค่อนข้างจะห่างออกไปนะ อ่ะคู่นี้นะครับบทสรุปเสมอครับเสมอครับแบบที่เกมตั้งรับเนี่ย ชนะ2เกมรวดเลยครับ โอ้โหไม่มีข้อโต้แย้งเลยนะ bot ค่อนข้างจะโหดนะครับ ถือว่า battle คลิปนี้นะครับทำให้หลายคนได้เห็นนะว่าเรื่องของ bot มีผลนะครับไปตีกันอ่ะบางที bot โหดมากออกมานี่แบบว่าโอ้โหกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับยิง skill กระจุยกระจายนะอีกฝั่งหนึ่งตั้งรับไม่ไหวเลยนะครับออกมาแล้วตายออกมาแล้วตายนะฉะนั้นเนี่ย Ranger ต้องเน้นทีมที่แบบถึกๆนิดนึงเพราะว่าบางทีเจอ bot โหดแบบนี้เนี่ยต้านยากนะครับ อ่ะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ ผมว่าสูสีนะแต่ถ้าต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งสมมุติว่าผมมีทั้งคู่แล้วต้องเลือกปั้น max ตัวหนึ่งนะครับแน่นอนว่าผมจิ้มที่ตัวนี้แน่นอนนะ ยิ่งถ้าเกิดมีเกียร์ดีนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะโหดร้ายมากอยู่เหมือนกันนะนี่ค่าโจมตีกายก็ 200,000 นะครับถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับมันเป็นตัวที่มี damage skill ทั้ง2 skill นะครับอันนี้ถือว่าเป็นบุญของ ID5 ผมนะที่มีถึง2ตัวนะครับและคิดว่าการปั้น max ตัวต่อไปผมอาจจะปั้นไทกะ max 2ตัวก็ได้นะใน ID นี้นะครับเพราะว่าผ่านเดือนของมันมาหลายเดือนแล้วนะครับมันก็ยังดูมีความโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ skill เนี่ยมีความแม่นยำสูงนะครับ damage 2 skill นะครับ skill 2ทะลุอมตะด้วยนะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเจ๋งนะครับ แต่กันจังเขาก็มีดีของเขาเนี่ยยืนไกลนะครับ cri หนักนะครับ damage skill นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าพอมาเป็นทีมปุ๊บเนี่ยไทกะเนี่ยมันเก็บกวาดได้โหดร้ายกว่าตัวของยัตเตอร์แมน1ค่อนข้างจะเยอะนะแม้ว่า คู่นี้นะครับ battle ผลจะออกมาเสมอนะเสมอแบบเป็นเอกฉันท์เลยนะครับเพราะว่า bot ค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวต่างฝ่ายต่างมีจุดที่น่าจะชนะกันได้นะครับคือจริงๆไทกะมันควร ยัตเตอร์แมน1มันควรจะชนะขาดนะเนื่องจากสาย Ranger ครับยืนก็ไกลนะเพียงแต่ว่า damage skill เขามี skill เดียวแล้วก็ออกไม่บ่อยนะครับแต่ไทกะนี่2 skill ครับยิงยิกยิกเลยนะสุดท้ายก็เก็บกวาดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโอเควันนี้คลิป battle ก็ประมาณนี้ครับดูเอาความบันเทิงนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับใครอยากเห็นคู่อะไรก็ขอมาเพิ่มเติมกันได้นะก็จะพยายามทำเพิ่มให้นะครับเพราะว่า background ของ ID หลักเนี่ยเป็นตำนานนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ